นักเตะอาร์เซนอลติดทีมชาติกันเกือบยกทีมครับนับไปนับมานี่ 17 คนฮะโอ้โหเยอะมากครับแล้วก็บูกโยซาก้าครับหนึ่งในนั้นครับฟอร์มดีกับทีมชาติอังกฤษครับนะฮะคว้า Man of the Match แล้วก็สร้างสถิติใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็รวมไปถึงสโมสรอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับอาร์เซนอลเตรียมปล่อยกาเบรียลเชซุสในช่วงมกราคมนี้ทั้งหมดทั้งมวลรวบรวมมาในคลิปนี้แล้วครับ Gunner Daily ครับ
New Yaris ATIV Hybrid ใช่กับทุกความรู้สึก
ใช่กับทุกเส้นทาง
จังหวะที่ใช่ในแบบเรา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับและคลิปนี้ครับ Gunner Daily นั่นเองครับนะก็มีข่าวสารของอาร์เซนอลมาฝากกันเช่นเดิมเช่นเคยนะแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นโปรแกรมทีมชาติและอาร์เซนอลไม่ได้มีโปรแกรมแข่งขันนั่นเองนะแต่ก็แน่นอนครับข่าวสารยังคงดำเนินต่อไปนะใครที่เรียกว่ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามช่องเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางนะครับและรวมไปถึงครับนะฮะนอกจากติดตามพวกเราแล้วคอมเมนต์บอกพวกเราถึงทุกข่าวที่เราตั้งใจนำเสนอด้วยนะครับจะได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะหรือมีใครมีข่าวอยากอัปเดตอะไรก็เรียนเชิญได้เลยนั่นเองนะครับ มาลุยกันดีกว่าคลิปนี้ครับนะฮะมีข่าวสารโอ้โหนี่มากมายสคริปต์เริ่มเทิมเลยนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปก็แล้วกันนะครับเริ่มต้นที่นักเตะอาร์เซนอลครับพาเหรดกันติดทีมชาติกันแทบจะยกทีมเลยนะครับ17 คนด้วยกันโอ้โหเยอะมากนะครับไล่ตั้งแต่ประตูยันกองหน้านะครับมีดาบิดรายากับทีมชาติสเปนนะครับผมไล่ตามตำแหน่งนะไม่ไล่ตามทีมชาตินะแล้วก็กองหลังมีวิลเลียมซาลิบาครับกับทีมชาติฝรั่งเศส แล้วก็เจอเรียนทิมเบอร์ครับจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับกาเบรียลมา กาเยสบราซิลนะครับแล้วก็มีไมลุยส์เกลี่ทีมชาติอังกฤษนะครับริคาโดการาฟิโอรีครับทีมชาติอิตาลีนะครับแล้วก็คริสเตียนมอสเกล่าครับอันนี้เป็น U21 นะแต่ก็นับว่าเป็นทีมชาติด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็กองกลางครับคริสเตียนนอร์การ์ดครับก็เรียกว่าติดทีมชาติด้วยเช่นกันกับทางด้านอีธานวานเอรี่นะครับอีธานวานเอรี่นี่ก็เป็นทีม U21 นะชุดเล็กนะครับส่วนแนวรุกครับโอ้โห เรียกว่าแทบจะยกกระบี่เลยนะครับเริ่มต้นจากเลียนโดทอสซาครับกับทีมชาติเบลเยียมครับนะฮะทีมชาตินี้ผมชอบนะฮะแล้วก็กราเบรียลมาติเนรีครับทีมชาติบราซิลนะครับทีมชาตินี้ผมก็เป็นติ่งนะครับแล้วก็บูกโยซาก้าอังกฤษนี่ฟอร์มดีมากนะครับแล้วก็วิกตอร์เยเคเรสกับทีมชาติสวีเดนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่โอ้โหเรามี ขุมกำลังที่เป็นกำลังหลักทีมชาติหมดเลยนะและไอ้ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยไม่ได้ว่าไม่ติดทีมชาตินะครับมีการบาดเจ็บรบกวนนะอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยถอนตัวทีมชาตินะเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็อย่างมีเบนจามินไวท์นี่งอนผู้จัดการทีมชาตินะเลยไม่ติดนะจริงๆยังมีมิเกลเมริโนอะไรพวกนี้ก็ทีมชาติสเปนหมดเลยนะครับซูบิเมนดี้อะไรพวกนี้นะครับนะก็เรียกว่าโอ้โหนักเตะเราขุมกำลังเราตอนนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นขุมกำลังของกำลังหลักของแต่ละชาติของตัวเองเลยนะครับไปดูฟอร์มของบูกาโยซาก้ากันหน่อยครับล่าสุดครับคว้ารางวัล Man of the Match ครับสำหรับทีมชาติอังกฤษครับยิงประตูได้ด้วยนะครับอังกฤษถล่มไป 3-0 ในเกมล่าสุดนะบูกาโยซาก้าก็ทำประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นสถิติครับของนักเตะอาร์เซนอลที่ติดทีมชาติอังกฤษครับและทำประตูได้ถึง 13 ประตูนั่นเองนะ ทำลายสถิติเดิมนะครับที่ทำเอาไว้ก็คือคุณคลิฟบาสตินนะครับซึ่งผมเกิดไม่ทันนะในปี 1938 นู่นเลยนะก่อนหน้านี้นักเตะอาร์เซนอลที่ทำประตูได้ในทีมชาติอังกฤษ 12 ประตูนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่า อังกฤษกับอาร์เซนอลเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะเตะแนวรับของอาร์เซนอลจะเป็นทีมชาติอังกฤษกันนะครับไล่ตั้งแต่ที่ผมดูบอลนะสตีฟโบโทนี่อาดัมนะครับมาร์ตินคีโอนโซแคมเบล เดวิดซีแมนผู้รักษาประตูอะไรแบบนี้นะครับมักจะเป็นทีมชาติอังกฤษกันแต่ว่าแนวรุกเนี่ยเราจะกลายเป็นแบบตัวต่างชาติอะไรแบบนี้นะอันนี้ผมก็เกิดไม่ทันนะใครเกิดทัน แชร์แลกเปลี่ยนกันได้นะว่ามีแนวรุกของอาร์เซนอลที่เป็นทีมชาติอังกฤษใครบ้างแล้วยิงประตูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับไปดูที่เรื่องอื่นๆกันต่อเลยแล้วกันนะสำหรับอาร์เซนอลครับในช่วงมกราคมนี้ครับเตรียมจะปล่อยกาเบรียลเชซุสออกจากทีมครับหลังจากที่สัญญาของเขาเนี่ย ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับโดยจะหมดปี 2027 นั่นเองนะครับตอนนี้นักเตะใกล้จะฟิตพร้อมสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการแข่งขันนะแต่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าลงมาเรียกราคาแล้วก็ขายเลยนะครับเข้าใจว่าน่าจะหายเจ็บกลับมาก็ช่วงปลายธันวาต้นมกรานะเขาก็เป็นช่วงเดียวกับที่ตลาดจะเปิดนะโอ้โหนี่ทำไมจะมาจะเจ็บปีนึงเอาเลยนะเนี่ยถือว่าโหดเหมือนกันนะสำหรับกาเบรียลเชซุสนั่นเองนะครับ ไปดูเรื่องอื่นๆกันต่อนะครับอาร์เซนอลเตรียมขยายสัญญานักเตะอีกเพียบเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมซาลิบาที่ต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีบูกาโยซาก้าครับตอนนี้มีข่าวจากวงในวงกบวงนอกนะครับบอกว่าอาร์เซนอลเตรียมขยายสัญญากับบูกาโยซาก้าปีกตัวเก่งของทีมตอนนี้เหลืออยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับโดยแหล่งข่าวยืนยันว่าสโมสรเนี่ยมั่นใจฮะว่านักเตะจะเซ็นต่อแน่นอนนะครับเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นเองนะครับนอกจากนั้นครับเจอเลียนทิมเบอร์ครับก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่อาร์เซนอล กำลังเตรียมจะจรดสัญญาเพิ่มเติมนะครับซึ่ง สัญญาเนี่ยไม่มีแล้วครับไม่ตั้งแต่นี้ไม่ได้ใกล้หมดสัญญาอะไรนะแต่ว่าที่จะมีการเซ็นเพิ่มเนี่ยคือจะให้ค่าเหนื่อยเพิ่มนะครับนี่ตอบแทนความดีครับซึ่งตัวนักเตะเองเนี่ยก็ต้องการจะอยู่ต่อกับสโมสรในระยะยาวครับการเจรจาตอนนี้อยู่ในเรื่องของการต่อรองเรื่องค่าเหนื่อยนะครับโดยที่เชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มให้นะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยมีผลงานที่ดีกับสโมสรนั่นเองนะครับก็จะต่ออีกเยอะแยะเลยนะครับไม่ใช่ 2-3 คนนี้นะยังมีเดวิดรายาด้วยมาตินโอเดกาดด้วยนะครับแต่ว่าก็ในรายของโอเดกาดเนี่ยนะครับมีหลายทีมครับจ้องตาเป็นมันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เสือครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็อยากได้นะครับรวมไปถึงปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับนะจริงๆผมแอบคิดถึง คนที่น่ากลัวจริงๆคือเรอัลมาดริดนะฮะผมไม่รู้ว่าโอเดกาดยังติดใจกับมาดริดหรือเปล่าว่าเฮ้ย ครั้งหนึ่งก็เคยได้เป็นนักเตะมาดริดแล้วแต่ว่าเป็นแค่ดาวรุ่งอะไรแบบนี้วันนี้อยากจะกลับไปพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ยังเป็นกัปตันทีมของเราอยู่และยังเป็นคนสำคัญของอาร์เซนอลอยู่และกำลังจะต่อสัญญาด้วยนั่นเองนะครับไปดูเรื่องอื่นๆกันต่อนะครับสำหรับนักเตะของเราครับที่ ทำผลงานได้ดีในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาและได้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรก็คือกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับผลงานทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะครับสำหรับมาร์ตี้น้องรักของพี่นะครับยิงในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยิงในเกมสำคัญอย่างเจอกับแมนซิตี้อะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่า สมเหตุสมผลนะครับสำหรับ รางวัลนี้นั่นเองนะครับ ไปดูเรื่องของอื่นๆกันบ้างดีกว่าอ่ะงั้นมาติเนลลี่สักเล็กน้อยนะครับมาร์ตี้ครับก็มีการให้สัมภาษณ์ครับคือมาร์ตี้ตอนนี้ไปรับใช้ชาติบราซิลอยู่นะก็บอกว่า ถ้าแขวนสตั๊ดเนี่ยจะกลับไปเล่นที่บราซิลนะครับก็บอกว่าผมเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรโครินเทียสแน่นแฟ้นมากครับผมเกิดที่บาร์กซาวจอร์ดเลยนะตอนอายุ6ขวบเนี่ยผมเริ่มเล่นให้กับโครินเทียสแล้วโหจริงเหรอ6ขวบเป็นนักบอลแล้วเหรอนะครับช่วงชีวิตวัยเด็กของผมทั้งหมดอยู่ที่นั่นผมเล่นฟุตบอลฟุตซอลนะครับ แทบจะทุกวันเลยผมหลงรักสโมสรแห่งนี้มากและผมพยายามติดตามพวกเขามาตลอดยกเว้นในเกมที่มีวันการแข่งขันที่ดึกเกินไปสำหรับผมตีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมจะดูพวกเขาอยู่เสมอแม้แต่ดาร์บี้ล่าสุดกับพาเมลัสครับเกมนั้น มากาเยสก็มาดูกับผมและเพื่อนๆของเราที่บ้านนะครับเกมนั้นเราทำได้ดีมากทุกคนดีใจกันสุดๆเลยนะครับแน่นอนว่าพอถึงช่วงปลายอาชีพผมมีความฝันครับที่อยากจะกลับไปเล่นที่บ้านเกิดประเทศบราซิลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุยกับพ่อแล้วว่าเราจะกลับไปโครินเทียสนั่นคือความฝันของผมและพ่อผมก็เป็นแฟนโครินเทียสตัวยงด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ไปดูเรื่องอื่นๆกันบ้างแล้วกันนะครับไปดูคนเรื่องคนนี้พูดถึงอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับจริงๆมีข่าววงในด้วยนะเรื่องของกองหน้าอาร์เซนอลนะ เป็นข่าวเมาส์มอยอ่ะเป็นข่าวเมาส์มอยว่าจริงๆอาร์เซนอลเนี่ยนะครับวางงั้นผมไอ้คนนี้ว่าเดี๋ยวผมว่ากลับมาว่านะเดี๋ยวเอาเมาส์มอยเราเป็นคนขี้เมาส์อยู่แล้ว <laughs> นะครับล่าสุดมีข่าวอย่างนี้ฮะทุกคน คือมีข่าว แบบเรียกว่าเมาส์มอยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกองหน้าเบอร์หนึ่งของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ใช่วิกตอร์เยอเคเรสครับ เนาะ ซื้อมาระดับนี้มึงไม่ให้เขาเป็นมือหนึ่งจริงเหรอใช่ครับมีแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรอาร์เซนอลครับเปิดเผยว่านะครับแม้การที่อาร์เซนอลทุบท้องพระคลังระดับ 70-80 ล้านเนี่ยนะครับเพื่อคว้าตัวโยเคเรสกองหน้าคนสำคัญของทีมชาติสวีเดนมาอยู่อาร์เซนอลเนี่ยแต่จริงๆแผนแรกเนี่ยไม่ใช่เขานะครับที่จะมาเล่นเป็นศูนย์หน้าเบอร์ 9 ให้กับทีมนะครับที่จริงแล้วครับใช่ครับคายฮาวแวกครับจะเป็นเบอร์ 1 ของเราครับนะฮะเพราะว่าครับนะฮะมีแหล่งข่าวใกล้ชิดบอกว่าหากคายฮาวแวร์ตไม่บาดเจ็บในช่วง start season เนี้ยเขาจะเป็นกองหน้าเป้าของทีมครับแทนที่จะเป็นวิกตอร์เยเคเรสครับซึ่งสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยตั้งใจที่จะให้เยเคเรสเนี่ยปรับตัวกับลีกใหม่ระบบใหม่ก่อนสภาพแวดล้อมใหม่ก่อนนะครับแล้วก็ให้คายฮาวแวร์ตเนี่ยรับหน้าที่นี้ไป up หุ่นมาแล้วบึกกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับเป็นเบอร์หนึ่งของทีมไม่ใช่วิกตอร์เยเคเรสนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นตามแผนนะครับอย่างที่เราทราบกันคายฮาวแวกซ์ดันได้รับอาการบาดเจ็บเสียก่อนก็เลยกลายเป็นเยเคเรสครับที่เป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งแล้วก็ทำไปแล้ว3ประตูใน สีเสื้ออาร์เซนอลนะครับแล้วก็ ข่าวยังยกระดับข่าวยังบอกด้วยนะครับว่าการมาของเยเคเรสเนี่ยช่วยยกระดับ ทีมได้มากนะครับถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ดีมากๆครับเพราะว่าในฤดูกาลก่อนๆเนี่ยถ้าเราสังเกตกันเนี่ยนะครับผู้เล่น 2-3 คนเนี่ยจะประกบบูกาโยซาก้านะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ครับกลายเป็นเยเคเรสครับที่โดนจับประกบแทนนะครับแล้วก็เนื่องจากพละกำลังเนื่องจากความสามารถในการดึงแนวรับของเขาเนี่ยนะครับทำให้กองหลังเนี่ยต้องมาโฟกัสเยเคเรสมากเป็นพิเศษนั่นเองนั่นทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีพื้นที่เพิ่มขึ้นอันนี้วิเคราะห์เหมือนผมนะนี่เอาข้อมูลผมมาอ้างมาเนี่ยเอาที่มนชัยพูดมาอ้างมาเนี่ยนะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีพื้นที่ด้านข้างแล้วก็สร้างอันตรายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนะอันนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรเขาบอกมากจริงๆเขามีชื่อให้ผมด้วยแต่ผมไม่เอาดีกว่าเรายังไม่เปิดเผยแล้วกันนะเพราะเรื่องเมาส์เรามันมีเสน่ห์ตรงที่เราไม่รู้ว่าใครเมาส์ใคร <laughs> นะครับอ่ะมีอะไรน่าสนใจต่อมีสตีเฟนเจอราร์ดครับพูดถึงนักเตะอาร์เซนอลนะครับปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้เลยกันละกันนะสตีฟี่จีครับนะฮะห้องเครื่องของทีมชาติอดีตห้องเครื่องทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็รวมไปถึงตำนานหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่เพิ่งมาเมืองไทยไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์น่ารักเลยนะครับบอกว่า Premierleague เนี่ยผมใน Premierleague เนี่ยผมคิดว่าเดแคนไรซ์เนี่ยเป็นกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยนะผมชอบเขามากเลยครับทั้งทัศนคติความมุ่งมั่นและวิธีการยกระดับตัวเขานะครับที่ทำให้กับอาร์เซนอลเขาเพิ่มมิติใหม่ๆให้กับเกมนะครับแล้วก็เขาทำให้มันส่งผลดีกับสโมสรอาร์เซนอลผมมองว่าถ้าหากผมเนี่ยได้เล่นกับเดแคนไรซ์นะน่าจะเป็นคู่ กองกลางที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับนะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะพี่เจิดบอกแบบนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ครับสนับสนุนโดยโตโยต้าครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าโตโยต้าให้ความสำคัญกับวงการฟุตบอลเป็นอย่างมากครับสนับสนุนการถ่ายทอดสดต่างๆ นานามากมายเลยนะครับและตอนนี้ครับโตโยต้าอยากมอบของขวัญพิเศษให้กับคอบอลอย่างพวกเราทุกคนนั่นเองครับกับแคมเปญนี้ครับโตโยต้าเชียร์มันติดโปรมอบส่วนลดมูลค่า 2,000 บาทครับสำหรับแฟนบอลที่ซื้อรถยนต์โตโยต้าคันใหม่รุ่นใดก็ได้ครับแฟนบอลคนไหนกำลังจะออกรถโตโยต้าอยู่พอดีครับสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับเพื่อรับส่วนลด 2,000 บาทไปเลยนะครับขอบคุณโตโยต้าด้วยแล้วกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวที่เรานำเสนอคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
New Yaris ATIV Hybrid ใช่กับทุกความรู้สึก
ใช่กับทุกเส้นทาง
จังหวะที่ใช่ในแบบเรา